สวัสดีครับ มาพบกับบัญชาฟาร์มอีกแล้วนะครับ
บัญชาฟาร์มวันนี้
วันนี้ ไม่ได้พามาดูวัวนะฮะ พามาดูเสารั้ว ไว้ขัง
ไปขังคน
เลี้ยงวัว เสารั้วทำเองครับ ให้พี่สาวยก พี่สาวยังไม่มีผัวนะครับ การสนใจติดต่อ
สนใจติดต่อได้นะครับ นะปีอา
คิดว่ากูเป็นวัวแม่พันธุ์ได้ไงวะ อันนี้ที่เขา
ตอนนี้วัวยังไม่กลับ พามาดูวิธีทำเสา ครับเหล็ก สี่เส้น เหล็กสี่เส้นครับ
มันมีเรื่องให้มันมีอะไรเมื่อกี้ออสตามันประกาศเต้อยากใหญ่ ก็มา
ไม่เออตกใจหมด
โอ้ที่ตัวสบายเลย
ด็อก
แม่ยกเสา สวยสวย อันนี้ที่เสร็จแล้ว
ครับ จากพึ่งบ้านอย่างนี้ บาท เบอร์จากเงี้ยก็บ้าปรึ
ตกใจหรอก
<laughs> แต่เจ้า YouTube
YouTube โอ้ย
เผื่อพี่สาวจะได้ผัว
ใครจะเอากู ถ้าเขาดูเยอะก็เพราะกูนี่แหละ
ใช้พ่อยกเสาตัวเองไทย
<laughs>
ใช้พี่ยกเสา
ให้พี่ให้พ่อยกเสา
ตัวเองถ่ายคลิป
เองถ่ายคลิป
มึงเหรอวะ
มึนเลย
มันจ๊อบ
อุ้ย ตีตัวอีกวิเนี่ย
เตียงจะให้เคลียร์ยอนเตียงไง
สุดยอดแล้ว
เตะกิน เตะลุบๆล่างเสร็จ
ผู้หญิงคนนี้สุดยอดแล้ว ถ้าเขาดูเยอะก็เพราะกูนี่แหละ
อันนี้สวยอ่ะ
อันนี้สวยก็อันนี้สวยนะ
รอบนี้สวย
ถึงจะคือ
นะครับ ไม่มีลวดแต่มีรูให้ใส่นะครับ
อะไร โควิด
อะไร
ทีมงานจะเชิด
ติดโควิดแล้ว
ทีมงานนั้นบอกว่าทีมงานนี้ติดโควิด
คนละทีมงาน
เขาอันนี้หรือเปล่า
มึงเล่นไหม ถ้าเต้าเยอะ
ทำไมวิดีโอถ่ายกับ iPhone นี่ทำไมมันขยายจัง
นี่มา
เอ้าเจอแล้ว
เขาแก่เขาก็ถ่ายวิดีโอแบบนี้แหละ
แกต้องยกเอง
แกไม่ต้องยกเองหรอก
ตกลงใครเท่าแก่วะเห็นเท่าแก่หลายคนเลย
แก่ทุกคนเลยวะ
กูไม่ได้เป็นเท่าแก่กับเขาเลย
ไม่มีใครเป็นลูกน้องเลยมีแต่ตัวแก่หมด
นี่ครับ
ไม่เป็นเท่าแก่กับเขาแล้ว
ครั้งละ10 ต้น เทตอนเช้าแกะตอนเย็น
จะจำบานออกมา
เทตอนเย็นแกะตอนเช้าวันหนึ่งได้20ต้น
วันหนึ่งขายได้หลายคลิปอยู่
ไม่ได้ลงคลิปนานได้พามาดูวิธีการทำเสาบ้างนะครับ
ประกอบแล้วนะครับประกอบขึ้นแล้วครับ จะประกอบแล้วนะ
จะประกอบแล้วนะครับ เพราะว่าจะประกอบแล้วนี่ครับวิธีประกอบ
ไม่ใช่ยกทรายด้วยแม่ก็ยก
<laughs>
ทราย ลูกเป็นคนถ่ายคลิป
บริษัทครัว
วันนี้ขอสบายหน่อย
นะ
<laughs>
วางเองก็ทำผิดเอง
กินอันนี้ครับ
ประกอบผิดเอง คนประกอบสวยด้วยเลยเจ๊
นี่ครับให้ดูคนประกอบ
เหมือนคนประกอบ
คนประกอบกับแบบก็ดำๆเหมือนกัน <laughs>
ถึงดำดินดำดินดีคนดำก็คนดี ฝรั่งบอกว่าคนดำสวย
แดดแดด
แล้วขยันขนาดนี้ยังขายไม่ออกอ่ะคิดดูสิ ทำได้ทุกอย่างแล้วไม่ต้องมีผัวก็ได้ดอก
ครับ10ต้น ครั้งละ10ต้น ดู
โอ้ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยดำเว้ย
คนผสมปูนครับคนผสมปูน
เดี๋ยวพี่สาวจะยกปูนให้ดู ยกปูนโชว์
ครับ
จ้ะ
ก็จะเสร็จแล้ว
เนี่ยนี่เอาตักมาค่ะ
อันนั้นทั้งหมดเลย แล้วก็เอาอันนี้อีกนิดหนึ่งใส่อันนั้น
เอาอันนี้เอาอันนี้ไปเค้นไม่ค่อยนักอันนี้เค้นไม่ค่อยนักนะ
ก็เอาใส่ไปดิ
เนื้อใส่ในทั้งหมดไว้ครึ่งนึง
ทำได้ทุกอย่างครับพี่สาว
เอาอะไรมาครึ่งนึง
ไม่มีผัวให้ทำแบบนี้แหละครับ ไม่มีผัวก็ให้ทำแบบนี้แหละ
ใครคิดถูกคิดผิด
โลใส่ดิข้างล่างดิ ใส่ข้างล่างดีๆสิ
มันให้ตัวยกแล้ว
นี่ประกอบให้เสร็จก่อน แต่เอามาใส่นี่ทำไม
แต่นิดหน่อยให้มันเยอะเกินนะ
เยอะอะไรเขานั่นยังไม่เกินครึ่งเลย
เกินไม่ใช่
ก็ที่ไหนอันนั้นครึ่งนึง
10ต้นใส่
ตาอะไร
ปูนกระสอบครึ่ง
เนี่ยมันต้องเอาจากเนี้ยไปใส่ทางโน้น
เอาอะไรก็ใส่ไป
รู้เรื่องในตาใส่ก็ใส่ผิด ออกสิ
จังสัตว์
โอ้ย
เด็กพร้อมนะ
นี่มันต้องเอาหมดไม่ใช่เหรอตา
เออใส่
มันก็ใส่อันนั้นให้หมด
ใส่ล็อก
เออใช่
แต่นั้นมันเหลือหนึ่งไม่ใช่หรอ
ใส่ให้แน่น
ลองดู นั่นข้างบน
ใส่ให้แน่นใส่ให้แน่น ตลอด
แทนที่จะใส่ฝั่งนี้เนาะเมื่อกี้อะยาย
เอาหมวยใส่
ทำไมไม่ได้ใส่
เดี๋ยวโยกใส่ง่าย
ดันมาเลย
เนี่ยจะผสมไปจะตูดจะชนกันเนี่ย
แน่นเหรอ
ไอ้นั่นขายนะลืม
ใส่
ไม่ต้อง
เออเดี๋ยวก็เข้าตาหรอก
ทางตีนมัน
เดี๋ยวลงก่อน
ขยับอันนี้นะ นี่ อันนี้
ครับทั้งหมดเลย
ครับคนผสมปูนทั้งแม่ทั้งลูก ลูกชาย
ลูก
ยืนดู
ชายไม่เล็กทำเนาะ แม่ก็ทำนะเนาะ
ลูกชายถ่ายคลิป
สนใจติดต่อได้นะคะ ติดต่อซื้อเสานะ
ธุรกิจครอบครัวครับ
ย้ายมาจ้ะ
แต่ถ่ายคลิปนี้เราหรือ
เทเสาไว้ อันนี้รั้วเอง ผู้ช่วย
ถอยถอยถอย
เจ๊จ๋า
พี่ถอยก่อนถอยถอยพี่ถอย
ดู หลาน
อ่ะพี่ลงก่อน
วัวมาอย่างเนาะ วัวกำลังมาครับ วัวปล่อยครับถึงเวลาจะเข้าคอกแล้ว มาเข้าคอกมา
ด้าดูน้องด้วย
มาเลยมา แล้ว
แต่ว่าแต่ก็เจ้าเลย
แม่เจ๊เฮ้ยสั่งไงเด็กสั่งไง มาไม่เอา แม่ผสมทุกวันแล้ว แม่สาวถึงอ่อน แม่ผสมทุกวันแล้ว ยังแบ่งจุ้ย เหมือนกัน
วิธีใส่หัวเสา
เราดักกรีมนะห้านผลดักกรีมเรียกโยมนะโอ้
หัวเสา
ยโห
ไอ้เกรม
เสาจะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
เอ
แม่ปนตามเรื่อยๆมา
้ รู้แล้วแต่ของโอ้มัน
ครับ
เปียกฟ้าเห็นบอก
เราเปรียบเหมือนกัน
ไม่เห็นแก
ออกมาแบบนี้
พูดเจ้าเลย
เย้แกกิน
แม่ส่งได้ดีนะทุกวันนะ
แม่ผสมได้
เชื่อถามพ่อสิ
น้องพ่อ น้องพ่อ เมียทำอะไรถูกหมดเลย
ทำอะไรก็ทุกหมดเลย
แม่ผสมสองรอบสามรอบแล้ว
เมียถูกเสมอ ถึงหมูจะแพงไก่จะแพง
เดี๋ยววัวมาเด้อนบ
แต่เมียถูกเสมอ หนูวัวมาแล้ว
วัวจะมาแล้ววัวจะเข้าคอกแล้ว
เร็วๆเปิดประตู
เดี๋ยวเปิดประตูเดี๋ยว
มาแล้วนะมาแล้วมาออกออกออก มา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 เข้าคอกมา กลับมาแล้วครับ ปล่อยเมื่อเช้า กลับเองเนี่ยกลับเอง ก่อนนี้ไปเดินโมมุน ตอนนู้นเดินโมพัง เดินมาก่อนพวกนี้ สี่ตัวนี้ เข้าไป
ไปเอาอันนั้น
เข้าไปเละ
เสือมาปูตรงนี้เลย
อีเล่ไอเป๋ ใบบัว แม่หน้าดำ เออไปไปไป ไปไป วันนี้กลับก่อนเขา
ตีแล้ว ตีตัวแล้วเด้อ
พวกวันนี้ไปเดินพวกนี้มันเดินมาก่อนไงพวกนั้น ยังไม่มา มาดูต่อครับทาน้ำมัน
มุกบ้าก็ปูนนี่
ให้ติดแบบ
มือซ้ายนี่มือสี่มือนี่นี่มือนี่ใส่ซ้ำ นี่
ปูนไปจะอะไร
แกกี้
อันนี้ลืออาเซอร์มาจะกริ้นกัน
มือมือนี่นี่นี่
มันเยอะ
มือสี่ นี่เยอะโอ้ยอ่ะ ค่อยแกะหนูนะ
ผสมเทียงกัน
แล้วก็ชาจะแกะติด
สมปูนเทียงกันแล้วเด้อ
ผมวนเทียงกันแล้ว
สู้แม่ไม่ได้เนาะ
แม่สู้ลูกลูกสู้แม่ไม่ได้
แม่ว่า
แม่ว่าสู้ลูกไม่ได้
ดูสิแม่มืออาชีพใหม่ มืออาชีพใหม่
มืออาชีพใหม่ครับแต่มืออาชีพเก่า
<laughs>
มืออาชีพใหม่
เขาเคยเป็นทั้งจัดทำก็เป็นทั้งช่างมาเที่ยงเขาอีก
มือ
เราเคยทำตั้งช่างแล้วทำตั้งจัดตั้งแล้วเลย
มาเที่ยงเขาอีก มือบอกคือแดงมือไหนตา
แกมันออกไปคือแล้ว
เออ พวกนั้นยังไม่มาเป็นตะบงเนาะหมอ
เราแต่แกะสิ
ออกคืนแล้วครับ เพื่อนยังไม่มาออกไปคืนแล้ว
น้ำใส่
ไปรับเพื่อน
ไปรับเพื่อนออกไปรับเพื่อนแล้วกลัวเพื่อนหลงทางมั้ง
เอามือนับ เอามือสันสันไปจะมาตื้อ ให้กินแล้ว
เห็นแล้วกูเห็นแล้วมึงใส่ให้กูดูแล้ว
อันไหนเปียกกว่า
อันนี้เจ็บ
ไม่ได้ปกติ
นี่เข้มกว่า
เป็นเมน
ได้ใส่
ต้องเข้มกว่า
อะไร
ตู้
เข้มกว่านี้
เป็นเมนอะไร
แม่ฝีมือแล้วทุกวันเนี่ยแม่ผสมให้ตาทุกวัน
นี่ มันก็ได้ตกใจที่น้องจำกูเลยฮะ แล้วก็เทียงเขาอีก
นู่นคลันอยู่
ยอมเนี่ยไปยัย
มันยาใหม่ไม่เขา
แม่ยอมเต้นยอมแม่แม่ไปเจ๊ขึ้นไปเจ๊
มือ
มา
นี่
ครับ
นี่
แค่อื่นตีไทยคลิปของก็อื่นตี
ใช่ใครนะ
ใช่
ขี้วัวเยอะมากเลยครับ
เจ๊ เจ๊แบบความพูดลำเจ๊แม่เจ๊โอ้
มือมันจะเปื้อนเขา
กระดานเนี่ย
โอ้วิดีโอนี้ยาวเลย
มันจะเอาชนะทุกอย่าง และเรื่องของ
จับใจห้องจะ
ให้ดูตั้งแต่
จะเอาไอ้พวกเนี่ย
เริ่มต้นเลยจนเสร็จ
แกไม่ชนะหรอกจะมีเหตุผลขนาดไหนก็ไม่ชนะหรอก
จะได้ให้แกใจใหญ่ กลางเสียง
ไปแม่นั่งตรงนี้ก็ได้ โอ้รู้จักตัง รู้จักตัง มาดักงอโก้ริ่งเจ๊คือ อันเจ๊ยาเอ้ย คือเกิดเหรอ
อะไรกับคุณไทยแกเหรอ
อะไรเลย เรียกต้นเมียบ้านปละได้
เฮ้ยเจ๊เหรอ มันเจ๊เหรอกันนะ
บ้านนู้นนู่นเจ๊ดิ่งบ้านอันเจ๊โคตรให้ หน้าพุ่งสุดเนาะ
อันนี้ก็ซ่อมแกมาตัวการเต้นชนะเต้นเจียงเต้ ตอนยังไม่ชนะเต้นเจียงที่
ก็มั่วบ้านก็จะ
โอ้ยเถียงกันแท้
เนาะ
ไอ้ดิน
เขาก็นั่นก็
กูว่าจ้าไปดิมันไล่ มาดิ
กองทราย กอง ทรายทราย
ใช่เออตัว จะเทศเธอได้โอ้เจ้าเงียบเรียบไง
โอ้ยมันเธอ
เออ
แต่เจ๊ดิ
มันใจน่าสิ่งจริงเลย
ถ่ายก็จะถ่ายเติมเธอบ้าน
<laughs>
คลิปอยู่ๆมันดอตี
อยู่นะไปเอารถ
ยั่วเนาะ
ด้วยจบบัน
ไปเตเบรตุ
ไม่เบรกหรอกยาวๆเลยดูยาวๆ
ยาวเลยเลยเนาะ
โอ้ยยาวมัน
ม้วนเดียวจบเลย
เดี๋ยวจบ
ต้องตัดต่อเอาเพียวๆเลย
ตัดต่อที่ทะเลาะกันบอก
ต้องตัดออก
แต่ตัวที่ทะเลาะกันโน
ตัดต่อไม่ได้ทะเลาะกันเยอะเกินตัดคลิปหมดพอดี
ที่มันกัดกันบอก
ดูแผ่นจังเลย โอ้ย
พอเสร็จก็ใส่นี่ครับ ใส่เหล็ก
ทำดีครับ
เราทำใส่เหล็กสี่เส้นนะครับ จะได้แข็งแรงคงทน
ไงจบแบบ มือ มันเดียว
นะครับ
ห้ามเชื่อเตะดู
มัดเอง
ห้ามเชื่อเตะดูเตะดูเจ็บขาแน่นอนเนี่ย
ถ้ามันเชื่อเอาขาเตะดูสิ
ต้องทำดีๆไว้ก่อน
จ้าหนวกหู
กลัวลูกค้าซื้อไปแล้วทุบดู <laughs> ทำไว้ใช้เอง
เจ้าทำให้อายมีวาเลนไทน์
ถ้าเขาซื้อก็ขาย
ถ้าเขาซื้อก็ขาย
ทุกวัน
ต้นละ140มารับเอง140
ส่ง150
เอาไปส่งก็เพิ่ม
ไปส่งคิดเป็นกิโล
ตามระยะทาง
กิโล ประมาณ1 กิโล2 กิโล
ก็ส่งแถวนี้ครับจารพัฒนี้ส่งได้อยู่
น้องเล็กส่งไม่ได้เลย
นึกว่าส่งเคอรี่
<laughs> รี่แค่สาวต้นเดียวก็
ครับ เอาเลย ใส่เลยเนาะ
เล็กเล็ก
นึกว่าส่งเคอรี่
ก็จะจังนะ
ใส่เหล็กดีน้ำ
เอ๊ะถ้าไอ้ที่โจร
จังบอกกี่ แรกมันจัง
ที่โจเรากรอบ
เออมือประเด็นที่ไทย
โจลื่น
ได้ทำ
น้ำใส่ดิ
เนี่ยน้องมันจิต
มึงใช้กูดีทำไม
น้องมัน
ถ้ากูมีผัวใครจะทำ
เดี๋ยวมาให้เงินเดือนเลย
นี่กูทำมาตั้งกี่สมัยแล้วกูเทไว้เทไว้พอมึงมาวันเดียวมึงก็ได้เงินค่าแรง
เฮ้ยไว้
กูไม่ได้สักบาท
อ๋อ
กูไม่ได้สักบาท
กูไม่ได้สักเด็กเลยไง
เออ ซื้อน้ำกินก็ซื้อเอง ทำอะไรขาดทุนหมดทุกอย่าง
น้ำกินก็ซื้อเองโค้กก็ซื้อเองเหล้าก็ซื้อเอง
เคยมีกำไร เราซื้อให้เขากิน
เหล้าก็ซื้อให้เขากิน
เราซื้อให้เท่าแก่กินอีก ไม่รู้สิ
เองคิดดูดิ นั่นเหล้าซื้อให้แต่แกกินเลย
เป็นอะไรน่าสงสารแท้ผัวก็ไม่มี
กูตะวงบอ
โดน เอาเปรียบทุกสิ่งทุกอย่าง
เสกะไว้เนาะบอตันโม โอ้มาโอ้ไม่ใช่ กูมาให้ เตียง
เอาอยากได้ตัวเขามีผัวมีเมียหมดแล้ว
กูมาให้เหรอ คุณตามาจากไหนครับคุณตา
คุณตา
วัวมาแล้วเด้อ
ฮะ คุณตามาจากไหนคะ โอ้ตาเลี้ยงวัวด้วยเหรอตาเลี้ยงวัวกี่ตัวคะ
ตาเลี้ยงวัว ตาเลี้ยงวัวพันธุ์อะไรตา
แล้วใส่มา
ตาเลี้ยงวัวพัน
อันนี้
กระโดนไทยกระโดน
ทาเวยอ่ะโซดอันนี้ทาเวย
ฮะ
โซดอันนี้ทาเวยครับกินเตาติด
อันนี้
สอดรูเหล็ก
สอด เหล็ก
เอาเร็วเสา
รูเสาไว้มัดลวดครับนี่ จะเป็นแบบนี้
มาแล้ววัวมาแล้ว
เสาใหม่ๆทำแบบนี้แล้วครับ ไม่ต้องสอดเหล็กไม่ต้องเสียบเหล็ก
นับได้เตรียมนับ
โคกะล่านี่โคง โอ้นี่ ไม่ต้องตีตะปูไม่ต้องมัดหรอก ตีตะปูก็ได้
ตีตะปูก็ได้ ซื้อเหล็ก เส้นเท่านี้ก็ได้
เอาพุแล้วก็ตีตะปู
เลยกลับกล้องเลย
จับนู่นเข้านู่นด้วย
มาเนียง มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายคลิปเข้าหนึ่ง
เข้าแล้ว
มาแล้วครับ ปล่อยตั้งแต่เช้ากลับมาแล้วกลับมาแล้วเข้าเองไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตามเหมือนวัวคนอื่นค่ะ
เข้าบ้านแล้วเข้าคอกแล้ว
บ้านแล้วเข้าคอกแล้ว
แล้ว
เข้าแถวเข้าแถวดีๆห้ามแตกแถวนะ
เนียงออก เร็วออกเรา
เข้าแถวเรียงแถวห้ามแตกนั่น
เร็ว ไอ้บ้อมเข้า
ไอ้เบิ้งไอ้บอยไอ้เบิ้งอะไรก็เข้าหมดเลย
มา เร็วเร็วเร็ว เจ็ดรีบเข้า
เพิ่ม
เจ็ดแล้วเบิ้มรีบเข้าเจ็ดแล้ว 8 9
คนนับคนนับ
10เลี้ยงเรา เลี้ยงนั่งดี
น้องๆไป
น้องไป
12 13 14 15
นาดำมา
16 17 18 19
ไป
ดีชิป
20 21 22 3
ไป
ครบหรือยัง
23ยังไม่ครบ
นั่นน่ะพวกนั้นเนี่ยสี่ตัวที่เข้ามาก่อนออกไปคืนน่ะนู่นฝั่งนู้นนู่น
23
นู่นมันไปฝั่งนู้น
ไล่มาไล่มาเรียกมา
ไอ้ที่เข้ามาก่อนนะ
มาเร็วเข้ามา
เละ
ตอนนี้จะคลอดแล้วครับนี่
ตาดำ
มา
เข้ามาแล้ว
มาเพื่อนมาแล้วแล้ว
เร็วเข้าหมดแล้ว
เออเข้าแล้วมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวออกแล้ว
เอาคุณให้มันเข้าเลยบ่
มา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 
26
27ครบ28นั่นนั่นตัวนั้นน่ะ
28จะออกนั่น
นู่นนู่นนู่น
มันจะออกแล้ว
นี่28อยู่ในท้องแต่อยู่ในท้องจะคลอดแล้ว เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้มือเด้อ กวนแฟดเองมันกวนแฟดรถโคลนเอง
ฮะ อะไรเว้ย
ปานกวนแฟดรถโคลน
អាយុគូមកមួយឆ្នាំបាន5ហើយថាយទីអាមដល់មួយឆ្នាំបាន5មើលអាយុអីទេ
ตี
អញបានមួយទីដល់ឡាំដល់កូន
ใคร
ឆ្នាំទៀតឯមាន
ไอ้นาอันเงินมุนเกินจ้ะไอ้นาอันเงินมุนเกินจ้ะ
ไม่ใช่เจ้า โอ้ย
กันเนี่ยกัน
กัน
เดี๋ยวจะเทปูนแล้ว เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยบัญชาฟาร์ม สวัสดีครับ